คุณผู้ชมคะตอนนี้ถ้าใครรู้สึกว่าร้อนๆแต่ว่าชอบการดูดอกไม้เมืองหนาวต้นไม้เมืองหนาวเนี่ยพลาดไม่ได้ดีดีแนะนำนะคะหลบร้อนเข้าโดมไปชมดอกไม้เมืองหนาวฟรีว่าแต่จะอยู่พิกัดไหนตามไปเลยค่ะ มาแล้วค่ะดอกไม้เมืองหนาวมากมายหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสีสันกำลังเบ่งบานกันอย่างพร้อมเพรียงอวดโฉมให้ชมกันแล้วนะคะภายในอาคารไม้เมืองหนาวหรือว่า FLORAEXHIBITIONHALL นั่นเองนะคะนี่เป็นอาคารนิทัศน์พันธุ์พฤกษานะ พี ที ที แอล เอ็น จี นั่นเองนะอยู่ในตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ ถามว่าทำไมที่นี่เขาถึงปลูกไม้ดอกหน้าหนาวในฤดูร้อนล่ะเราก็ได้รับคำตอบนะคะจากคุณนราโตแย้มนะคะเป็นผู้จัดการส่วนสื่อสารองค์กรและกิจการเพื่อสังคมบริษัท พี ที ที แอล เอ็น จี จำกัดก็มาไขข้อสงสัยนะคะว่าทางบริษัทเนี่ย ได้มีการนำความเย็น แอล เอ็น จี ที่เหลือใช้จากภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะด้วยการพัฒนานำความเย็นมาใช้ในการปลูกไม้ดอกเมืองหนาวได้อย่างมีคุณภาพค่ะแล้วก็เปิดเป็นอาคารไม้เมืองหนาวให้ประชาชนเข้าชมฟรีถือเป็นการคืนความสุขสู่สังคมดูสิคะคุณผู้ชมสีสันสวยงามเหลืองแดงตัดกันอย่างชัดเจนแล้วก็มีสีส้มด้วยแบบนี้นะคะแล้วก็มีพื้นที่ส่วนจัดแสดงพันไม้เมืองหนาวที่ปลูกโดยใช้ความเย็นจาก แอล เอ็น จี แบ่งพื้นที่เป็นสองส่วน มาดูกันส่วนแรกก็คือพื้นที่พันไม้ที่ปลูกไว้ถาวรนะคะได้แก่ไม้ยืนต้นผลัดใบนะคะอย่างต้นเบิร์ชแมกโนเลียเมเปิลอย่างนี้ปลูกร่วมกับไม้พุ่มที่ออกดอกตามฤดูกาลดูสิคะสวยๆค่ะส่วนที่สองนะเป็นพื้นที่แปลงจัดแสดงไม้ดอกเมืองหนาวนะคะที่เขาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนตามแต่ละเดือนนะคะอย่างเช่นดอกทิวลิปไฮเดรนเยียนะคะแล้วก็มีแดฟโฟดิลด้วยก็เปิดให้เข้าชมฟรีเน้นย้ำตรงนี้ฟรีนะคะไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งช่วงเช้ายาวไปจนถึง สี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะคุณผู้ชมคะปิดวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะแล้วก็ยังเปิดให้เข้าชมตลอดทั้งปีอีกด้วยค่ะนี่นะสาวๆน่าจะชื่นชอบอย่าลืมแต่งกายไปสวยๆนะคะเพื่อจะไปถ่ายภาพกับดอกไม้ออกมาโดดเด่นนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ